มาดูที่หัวข้อที่ 8 นะ ก็คือเรื่องเลขนัยสำคัญ มาดูนิยามมันก่อนเขาบอกว่าเลขนัยสำคัญเป็นตัวเลขที่อ่านได้จากเครื่องมือวัด ซึ่งบอกถึงความแม่นและความละเอียดของการวัด อันนี้สำคัญนะไฮไลท์ไว้เลย 1. เป็นตัวเลขที่ได้อ่านได้จากเครื่องมือวัดกับ 2. บอกความแม่นและความละเอียดของการวัดใส่เข้าไป มาดูเทคนิคการใช้เลขนัยสำคัญนะ อันแรกเขาบอกว่าจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า 1 เลข 0 ที่อยู่ข้างหน้าจะไม่มีนัยสำคัญ หมายความว่าไงมาดูตัวอย่างแรก เช่น ถ้ามันมีค่า 0.00120 แบบนี้เขาจะบอกว่าจะมีนัยสำคัญทั้งหมด 3 ตำแหน่ง โดยเลข 0 ที่อยู่ด้านหน้าก็คือ 0 ตัวนี้ 0 ตัวนี้ มันไม่ได้บอกความละเอียดของเครื่องมือวัดนะ เพราะว่าเราสามารถเขียนเป็น 1.20 คูณ 10 กำลังลบ 3 ได้ เราก็เลื่อนขึ้นมาเห็นไหมจากเล็กเลื่อนขึ้นมาใหญ่ก็ 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง เลื่อนจากตำแหน่งที่เล็กไปตำแหน่งใหญ่เนี่ยมันจะคูณด้วย 10 ยกกำลังลบ มันก็เลยกลายเป็น 1.20 คูณ 10 กำลังลบ 3 จำนวนเลขนัยสำคัญที่บอกความละเอียดก็คือจะมีแค่ 3 ตำแหน่งไงก็คือ 1 2 แล้วก็ 0 ซึ่งถ้าเปรียบเทียบให้ละเอียดขึ้นเช่นบางคนบอกว่าพี่ครับ แล้วถ้าเขียนเป็น 1.2 คูณ 10 กำลังลบ 3 ถ้าคิดแบบไม่ละเอียดมันดูเหมือนเท่ากันนะ แต่ตัวสีม่วงเนี่ยมันจะละเอียดกว่าสีแดง เพราะว่าแปลว่าเขาวัดได้ถึงตำแหน่งนี้ที่เป็นเลข 0 แต่เนี้ยวัดได้แค่ถึงตำแหน่งที่เป็นเลข 2 เติมตัวอย่างแรกเข้าไปก่อนอันนี้ จากนั้นมาดูอันต่อมาเขาบอกว่าส่วนจำนวนที่ไม่มีจุดทศนิยม เลข 0 ที่อยู่ข้างหลังจะไม่มีนัยสำคัญ ตัวอย่างอยู่นี่ข้างบน เช่น ถ้าเราบันทึกเป็น 1,200 แบบนี้ นัยสำคัญเนี่ยจะมีแค่ 2 ตำแหน่งก็คือเลข 1 กับเลข 2 ส่วนเลข 0 2 ตัวนี้จะไม่มีนัยสำคัญ เพราะว่าเราก็สามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้ว่า 1.2 คูณ 10 กำลัง 3 แบบนี้ 0 2 ตัวนี้ก็เลยไม่ได้บอกความละเอียดไง แต่ถ้าเกิด 0 2 ตัวนี้มันจะบอกความละเอียดด้วย เราก็ต้องเขียนเป็น 1.200 คูณ 10 กำลัง 3 พอเราเขียนเป็นเลขยกกำลังแบบนี้แปลว่า 0 2 ตัวนี้มีนัยสำคัญด้วย หรือถ้าสมมุติมันไม่ได้เป็น 1,200 เป๊ะๆนะ เพื่อความไม่สับสนเขาก็อาจจะบันทึกเป็น 1,201 แบบนี้แปลว่านับหมดเลยก็จะมีนัยสำคัญ 4 ตำแหน่ง หรือนี่ไงเขาเขียนอธิบายไว้ว่าแต่เลข 0 ที่ตามมาอาจมีนัยสำคัญได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือที่ใช้วัด โดยต้องบันทึกอยู่ในรูปของสัญกรกำลังของ 10 แทน ก็คือตามนี้เลยสีม่วง 1.2 คูณ 10 กำลัง 3 อ่ะเขียนเข้าไปตัวที่ 3 นะตัวอย่างก็คือ 1,200.0 แบบนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นเลขจำนวนเต็มที่มีทศนิยมด้วยจะนับนัยสำคัญทุกตำแหน่ง อันนี้คือที่เราจะชินที่สุดเวลาเราบันทึกอะไรก็ตามนับหมดเลย แบบนี้ก็คือมีนัยสำคัญทั้งหมด 5 ตำแหน่ง ซึ่งถ้าเราเทียบกับการเขียนแบบที่ 2 มันดูเหมือนถ้าเกิดเราไม่คิดนัยสำคัญนะแบบที่ 2 แบบที่ 3 มันเหมือนกันในเชิงของค่านะแต่ในเรื่องของความละเอียดจะถือว่าไม่เหมือน ถ้าดูแบบนี้แล้วแบบ3เนี่ยมันจะมีความละเอียดมากกว่า เพราะว่ามันนับหมดทุกตำแหน่งเลยอ่ะเติมแบบที่ 3 เข้าไป คราวนี้มาดูต่อ เขาบอกว่าตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าสุดของเลขนัยสำคัญนะจะเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญมากที่สุด ส่วนตัวเลขที่อยู่ด้านหลังสุดของเลขนัยสำคัญ จะเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญน้อยที่สุด เช่น เราบันทึก 1,200 แบบนี้ ค่าของเลข 1 ย่อมมีนัยสำคัญมากกว่าของเลข 2 ก็เปรียบเทียบอะสมมติถ้าเรามีตังอยู่ 1,205 บาท 1,000 ก็ย่อมมีความสำคัญมากกว่า 5 บาทเพราะถ้าเกิดตังหายไป 5 บาทเราก็ไม่รู้สึกอะไรมากถูกไหมแต่ถ้าเกิดตังหายไป1,000เนี่ยโอ้มันก็ดูรู้สึกเยอะกว่าแล้วคือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าสุดจะมีความสำคัญมากที่สุดแต่น้ำยนต่อมานี้การปัดเลขในการปัดเลขถ้าตัวเลขที่ถัดจากตัวเลขที่มีนัยสำคัญน้อยที่สุดเนี่ยเป็นเลข4นะหรือน้อยกว่าให้ปัดเลขนั้นทิ้งแต่ถ้าตัวเลขที่ถัดจากตัวเลขที่มีสำคัญน้อยที่สุดเป็น5หรือมากกว่าให้ปัดเลขนัยสำคัญตัวสุดท้ายขึ้นเช่นเรามีบันทึกเป็น 20.45 ก็จะบันทึกเป็น 20.5 ก็คือ 5 ตัวนี้ปัดขึ้นแค่นั้นเองหลังจากเรา รู้จักเลขนัยสำคัญและปัดเลขเป็นแล้วมันก็จะมีกระบวนการบวกและการลบเลขนัยสำคัญอ่ะทำยังไงอยู่นี่เขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้นะต้องมีตำแหน่งทศนิยมเท่ากับปริมาณที่มีความละเอียดน้อยที่สุดไฮไลท์ไปด้วยเราจะดูที่ตำแหน่งทศนิยมที่น้อยที่สุดนะอ่ะยกตัวอย่างให้ดูอยู่นี่สมมุติว่าเรามี 20.45 ไปบวกกับ 2.5 ถ้าเราไม่คิดเลขนัยสำคัญเลยเนี่ยเราก็จะตอบเป็น 22.95 แต่ถ้าเราตอบโดยคิดนัยสำคัญเงื่อนไขอยู่นี่ผลลัพธ์อ่ะต้องมีตำแหน่งทศนิยมเท่ากับตัวที่มีความละเอียดน้อยที่สุดโดย2พจน์นี้ทศนิยมที่มีความละเอียดน้อยที่สุดคือตำแหน่งเดียวก็คือ 2.5 ถ้าข้างบนจะมีทศนิยม2ตำแหน่งดังนั้นเวลาเราบวกเสร็จแล้วคำตอบของเราตามเงื่อนไขนี้จะต้องมีทศนิยม1ตำแหน่งดังนั้นเราจะต้องปัดด้วยคำตอบของเราจริงๆก็จะกลายเป็น 23.0 ไงเพราะว่าเราต้องปัด5ขึ้นมามันปัดขึ้นมามาเจอ9เจอ9ปุ๊บมันก็เลยถัดขึ้นอีกสุดท้ายแล้วคำตอบของเราเลยกลายเป็น 23.0 ไงอ่ะเติมอันนี้เป็นตัวอย่างอ่ะจากนั้นมาดูต่อหลังจากมีบวกลบแล้วมันก็จะมีอีกอันนึงก็คือคูณและหารการคูณและการหารเลขนี้ก็สำคัญนะคราวนี้ผลลัพธ์ที่ได้ต้องมีจำนวนเลขนัยสำคัญเท่ากับจำนวนเลขนัยสำคัญของตัวที่คูณกันหรือหารกันน้อยที่สุดอ่ะหมายความว่าไงมาดูตัวอย่างเช่นถ้าเรามี 24 คูณกับ 2 ถ้าไม่คิดนัยสำคัญเราก็ตอบง่ายๆไปก็คือ 48 หลักการคูณหารเลขนัยสำคัญเนี่ยเราต้องดูพจน์ที่มีเลขนัยสำคัญน้อยที่สุด 2 พจน์นี้เลขนัยสำคัญน้อยที่สุดคือ 1 ตำแหน่งก็คือ 2 ตัวนี้มีแค่ตำแหน่งเดียว ถ้า 24 จะมีนัยสำคัญ 2 ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบของเราเนี่ยจะต้องตอบให้มีนัยสำคัญแค่ตำแหน่งเดียว เลขนัยสำคัญตำแหน่งเดียวคำตอบของเราก็เขียนได้ 2 แบบคือ 1 เขียนเป็น 50 ก็คือปัดไง48 กลายเป็น 50 เพราะว่าจากการที่เรียนไปเมื่อกี้ ถ้าเป็นจำนวนเต็มเลขศูนย์ที่อยู่ด้านหลังไม่มีนัยสำคัญ หรือจะเขียนเป็น 5 คูณ 10กำลัง 1 ก็ได้ 10กำลัง 1เนี่ยไอ้พวกเลขยกกำลังเนี่ยไม่ได้ถือว่ามีนัยสำคัญนะ เป็นแค่ตัวเลขเฉยๆ ไม่ได้มาจากการวัด เราก็เลยตอบได้ 2 แบบ คือนัยสำคัญมันต่อเนื่องจากขอบเขตวิชาฟิสิกส์อยู่ที่การวัด แปลว่าไอ้เครื่องมือวัดเนี้ยมันมีความละเอียด 2 ตำแหน่งเห็นไหมแต่เครื่องมือวัดเนี้ยมีความละเอียด 1 ตำแหน่ง แต่สมมุติว่าถ้าเราตอบความละเอียด 48 ซึ่งมันปรากฏว่ามันใช้ความละเอียด 2 ตำแหน่งเราตอบเรื่อง 2 ตำแหน่งเนี่ยแปลว่าเราได้เอาความคลาดเคลื่อนจากการทดลองที่ 2 เข้ามาด้วย ซึ่งไอ้ความคลาดเคลื่อนเนี้ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดในเวลาเราไปสร้างอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาได้ไงเขาก็เลยตัดปัญหาโดยการต้องเลือกตัวที่มีนัยสำคัญน้อยสุดเพื่อจะได้ไม่เอาความคลาดเคลื่อนของมันมาด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่ะเติมอันนี้เข้าไปเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นระดับมหาลัยนะ ก็ถือว่าสอนเกินไปนิดนึง เลขนัยสำคัญของฟังก์ชันอดิศัยนะ ฟังก์ชันอดิศัยก็คือเหมือนฟังก์ชันต่างๆ ทางเลขอ่ะ มันไม่ได้มีแค่บวกลบคูณหาร เช่นอันนี้พี่เขียนไปก็คือมี ln มีไซน์เขาบอกว่าเลขนัยสำคัญของฟังก์ชันอดิศัยเนี่ยจะมีจำนวนเท่ากับเลขนัยสำคัญของ argument ของฟังก์ชันนั้น argument ก็คือตัวเลขที่ใส่เข้าไปในฟังก์ชัน เช่น ถ้าเรามี ln 6.385 ก็ต้องมาดูก่อนว่า 6.385 มีนัยสำคัญกี่ตำแหน่งอ่ะ
สี่
ถูก ดังนั้นคำตอบของเราหลังจากกดชื่อเลขตู้มไปแล้ว มันก็ต้องตอบแค่ 4 ตำแหน่งก็คือเป็น 1.854 ถ้าเราไปตอบ 1.85 ก็ไม่ได้นะ เพราะนี้มัน 4 ตำแหน่ง หรือจะไปตอบ 1.8543 ก็ไม่ได้ อันนี้ก็เกินแค่นั้นเอง ให้มีเลขนัยสำคัญเท่ากับค่าตัวเลขที่ใส่ไปในฟังก์ชัน หรือถ้าเรามีไซน์ 1.23 กดเครื่องเลขตู้มออกมาปุ๊บ มันจะเป็น 0.0215 ไอ้แบบนี้มีนัยสำคัญ 3 ตำแหน่ง เพราะว่าเป็นเลขที่ไม่ถึง 1 เลข 0 ที่อยู่ด้านหน้าไม่มีนัยสำคัญ ตัวที่มีนัยสำคัญก็คือแค่ 3 ตัวหลัง ตามที่สอนไปข้างบน อันต่อมาเขาบอกว่าเลขนัยสำคัญเนี่ยเป็นตัวเลขที่ได้จากการวัด ขอย้ำนะ เป็นตัวเลขที่ได้จากการวัด ดังนั้นจำนวนที่ไม่ได้จากการวัดจะไม่มีเลขนัยสำคัญ อ่ะ อันนี้ไฮไลท์ไปด้วย เช่นนะ ถ้าเป็นเลขเลย มันจะมีค่าที่เรียกว่าค่าพาย ค่าพายจะมีค่าเป็น 22 ส่วน 7 ค่าพายมันไม่ได้เกิดจากการวัดนะ มันเกิดจากกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ดังนั้นค่าพายตัวนี้ไม่ได้มีเลขนัยสำคัญ หรืออีกตัวหนึ่งจะมีชื่อว่าค่า e e เป็นค่าคงตัวของออยเลอร์นะไม่ได้มาจากการวัดเหมือนกันเดี๋ยวเรียนเลขไปพักใหญ่ๆเดี๋ยวครูเลขเขาจะสอน2ตัวเนี้ยไม่ต้องคิดเลขสำคัญเพราะไม่ได้วัดมามันคำนวณมาหรือ root 2 root 2แบบนี้ก็ไม่มีนัยสำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นจำนวนอตรรกยะแล้วคือไอ้จำนวนอตรรกยะก็คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนได้ในรูปเศษส่วนที่มีทั้งตัวเศษและส่วนเป็นจำนวนเต็มได้พูดง่ายๆคือไม่เป็นจำนวนเต็มนั่นเอง root 2เนี่ยเวลาถอด root มันได้ 1.414 เห็นไหมมันไม่สามารถคำนวณเลขและเป็นจำนวนเต็มได้แต่ถ้าเป็น root 4เงี้ยเป็นจำนวนเต็มได้คือมีค่าเป็น2แบบนี้แปลว่ามันเขียนเป็นจำนวนเต็มได้อันนี้ก็คือนับได้แล้วก็ดูด้วยว่า root ตัวนั้นน่ะมันเป็นจำนวนเต็มไหมถ้าเป็นก็ถือว่านับได้ถ้าไม่เป็นก็นับไม่ได้ root 4ก็เหมือนมีของอยู่4ชิ้นแล้วเราก็สามารถแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มละ2ชิ้นได้ไงมันก็เลยได้มามีค่าเป็น2นะนับได้แต่ถ้าเรามีของอยู่2ชิ้น root 2คือเรานับมาเป็น 1.4 ชิ้นได้ปะ
ไม่ได้
มันก็แบบนี้ก็เรียกว่านับไม่ได้ก็เลยไม่มีนัยสำคัญนะเขาบอกว่าเมื่อนำมาคำนวณร่วมกับจำนวนที่มีเลขนัยสำคัญผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยให้ใช้ค่าที่สอดคล้องกับจำนวนที่มีเลขนัยสำคัญมากที่สุดอันนี้มันพิเศษนะคือถ้าเราเอาอะไรก็ตามไปทำกับพวกอตรรกยะก็คือนับไม่ได้ไม่เป็นจำนวนเต็มนะต้องเลือกตัวที่มีเลขนัยสำคัญมากที่สุดแทนเพราะว่าถ้าพูดแบบนี้แปลว่าพวกอตรรกยะความคลาดเคลื่อนมันเยอะไหม
เยอะ
ใช่เนื่องจากมันนับไม่ได้และไม่เป็นจำนวนเต็มด้วยเวลาเราพวกอตรรกยะเหล่านี้ไปคูณกับตัวที่เรานับได้มาเราก็เลยไปเลือกตัวที่มีความละเอียดที่สุดไงเพื่อลดความคลาดเคลื่อนของอตรรกยะลงเข้าใจไหม
เข้าใจ
มาดูโจทย์เกี่ยวกับเลขนัยสำคัญกันนะครับดูที่ x19 โจทย์บอกว่าจงบอกจำนวนเลขนัยสำคัญของปริมาณต่อไปนี้ ซึ่งเป็นข้อมูลที่บันทึกตามหลักเลขนัยสำคัญ มีอยู่ข้อนะครับมาดูข้อแรกกันก่อนเลย 25.205 ข้อนี้เนี่ยจะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด 5 ตำแหน่งนะครับเพราะว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่บอกว่าถ้าเป็นเลขจำนวนเต็มที่มีทศนิยมจะนับนัยสำคัญทุกตำแหน่งอันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มที่มีทศนิยมก็นับหมดเลยคือ5ตำแหน่งจากนั้นข้อ 2 500 ข้อนี้จะมีเลขนัยสำคัญแค่ตำแหน่งเดียวก็คือเลข5เลข0 2ตัวด้านหลังจะไม่มีนัยสำคัญก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขที่บอกว่าจำนวนที่ไม่มีจุดทศนิยมเลข0ที่อยู่ข้างหลังจะไม่มีนัยสำคัญแต่เลข0ที่ตามมาอาจมีนัยสำคัญได้ซึ่งขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือที่ใช้วัดเพราะ500ตัวนี้เราสามารถเขียนเป็น5คูณ10กำลัง2ได้ดังนั้น0 2ตัวนี้พอเขียนเป็นเลข10ยกกำลังแล้วก็เลยไม่มีเลขนัยสำคัญไม่ได้บอกความละเอียดนะครับก็เลยมีแค่เลข5ตัวเดียวที่มีเลขนัยสำคัญจากนั้นมาดูข้อ3 5.0 คูณ10กำลัง5อันนี้ก็เป็นเลขจำนวนเต็มที่มีทศนิยมก็นับเลขนัยสำคัญหมดเลยก็คือ3ตำแหน่งส่วน10กำลัง5ตัวนี้เป็นเลขยกกำลังก็ไม่มีเลขนัยสำคัญข้อ4 2.00210 ข้อนี้จะมีเลขนัยสำคัญ3ตำแหน่งนะครับก็คือ 210 ก็เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ที่บอกว่าจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า 1 เลข0ที่อยู่ข้างหน้าจะไม่มีนัยสำคัญ ข้อนี้เราก็สามารถเขียนเป็น 2.1 คูณ 10 กำลังลบ 3 ได้ ดังนั้น0ที่อยู่ด้านหน้าจึงไม่ได้บอกความละเอียด เพราะข้อนี้สามารถเขียนเป็น 2.10 คูณ 10 กำลังลบ 3 ได้ ดังนั้นเลข0ที่อยู่ด้านหน้าจึงไม่ได้บอกความละเอียด ตัวที่บอกความละเอียดก็คือ 210 จากนั้นข้อ 5 1,525 ข้อนี้เป็นจำนวนเต็มก็คิดนัยสำคัญทุกตำแหน่งก็ตอบ 4 ตัวครับ ข้อ 6 รูท5 รูท5จะไม่มีเลขนัยสำคัญ เพราะว่าเป็นจำนวนอตรรกยะ ไม่สามารถบอกเป็นจำนวนเต็มได้ เพราะรูท5จะมีค่าประมาณ 2.236 ก็ไม่สามารถนับเป็นจำนวนเต็มได้ครับ ก็ถือว่าไม่มีเลขนัยสำคัญ มาดูกันต่อที่ EX 20 นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบตัวเลขโดยคิดเลขนัยสำคัญด้วย โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาผลลัพธ์ตามสมการต่อไปนี้ และบันทึกเลขนัยสำคัญให้ถูกต้อง ข้อแรกมี 2.145 ไปลบกับวงเล็บ 3.50 คูณกับ 1.2 ปิดวงเล็บ กรณีมี 3 พจน์แบบนี้ เราจะต้องทำค่าที่อยู่ในวงเล็บก่อน ดังนั้นคือเราต้องคิดการคูณกันก่อน โดยหลักการคูณเลขนัยสำคัญเขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้ต้องมีจำนวนเลขนัยสำคัญเท่ากับจำนวนเลขนัยสำคัญของตัวคูณหรือตัวหารที่น้อยที่สุด ข้อนี้ 3.5 กับ 1.2 คูณกันจะได้ 4.2 จำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดก็คือ 2 ตำแหน่ง ดังนั้นเราก็ใช้ 4.2 ไปคำนวณต่อได้เลย และเวลามีการทำกันหลาย ๆ พจน์แบบนี้ หลักการคือเราจะต้องคิดพจน์ที่บวกลบคูณหารกันให้เสร็จก่อน แล้วคิดเลขนัยสำคัญแล้วค่อยเอาไปคิดต่อ สาเหตุเพราะว่าการคิดนัยสำคัญของการคูณหารมันไม่เหมือนบวกลบ เราจึงต้องทำนัยสำคัญให้เสร็จเป็นส่วนๆก่อนแล้วค่อยไปคิดต่อ ต่อมาเราก็เอาไปลบ การบวกลบเลขนัยสำคัญหลักการก็คือผลลัพธ์ที่ได้ต้องมีตำแหน่งทศนิยมเท่ากับปริมาณที่มีความละเอียดน้อยที่สุด บวกลบดูที่ทศนิยมนะครับ ข้อนี้ 2.145 ไปลบกับ 4.2 มันจะได้มาเป็นลบ 2.055 แต่การบวกลบดูที่ทศนิยมที่น้อยที่สุด 2 พจน์นี้ทศนิยมที่น้อยที่สุดคือ 1 ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบของเราต้องตอบทศนิยม 1 ตำแหน่ง โดยเราดูตำแหน่งที่ 2 ด้วยเพื่อปัดตัวเลขขึ้นหรือลง ซึ่ง 5 หลักการปัดคือเราปัดขึ้น ดังนั้นคำตอบของเราจึงกลายเป็นลบ 2.1 จากนั้นมาดูข้อที่ 2 ตามโจทย์ 1.25 เอาไปคูณกับรูท2แล้วก็ไปบวกกับพาย เราก็ทำในวงเล็บก่อน โดยค่ารูท2นั้นจะมีค่าเท่ากับ 1.414 เราก็เอาใส่เข้าไปในนี้เลย แต่รูท2เป็นจำนวนอตรรกยะจะไม่มีเลขนัยสำคัญ เพราะมันไม่สามารถวัดได้ โดยหลักการบวกลบคูณหารเลขนัยสำคัญจำนวนอตรรกยะก็บอกว่าผลลัพธ์ที่ได้ให้ใช้ค่าที่สอดคล้องกับจำนวนที่มีเลขนัยสำคัญมากที่สุด ข้อนี้เวลาเอา 1.25 คูณกับ 1.414 มันจะได้ค่ามาเป็น 1.7675 แต่ตัวที่มีนัยสำคัญคือ 1.25 มีนัยสำคัญ 3 ตำแหน่ง ค่านี้ของเราจึงต้องมี 3 ตำแหน่งด้วย เราจึงต้องใช้เป็น 1.77 โดย 7 ทศนิยมตำแหน่งที่ 3 ก็ปัดขึ้น จากนั้นก็ไปบวกกับค่าพาย ค่าพายคือ 22 ส่วน 7 ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ถูกต้องมากกว่าใช้ค่าประมาณคือ 3.14 นะครับ ค่าพายเป็นค่าที่ไม่มีเลขนัยสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้มาจากการวัด ตรงนี้เราก็คิดเลขโดยการใช้คอรนอก่อนก็คือ 7 คูณกับ 1.77 ได้เป็น 12.39 จากนั้นก็ไปบวกกับ 22 ได้เป็น 34.39 แล้วก็หาร 7 จะได้เป็น 4.912 แต่ 3 พจน์นี้มันจะมีพจน์เดียวที่มีเลขนัยสำคัญตั้งแต่แรกก็คือ 1.25 ดังนั้นคำตอบของเราต้องตอบเลขนัยสำคัญ 3 ตำแหน่ง 4.912 2 ตัวนี้ปัดลงคำตอบเราจึงกลายเป็น 4.91 จากนั้นมาดูต่อที่ EX 21 นะครับ โจทย์บอกว่าข้อใดบันทึกผลตามหลักเลขนัยสำคัญได้ถูกต้อง มี choice มาให้ 4 choice ก็มาคิดกันทีละข้อเลย เริ่มต้นจาก choice แรกคือ root 36 เลขนัยสำคัญเนี่ยมันเป็นเลขที่อ่านได้จากเครื่องมือวัด และบอกความละเอียดของการวัด ดังนั้นเราต้องดูว่าค่านั้นมันวัดได้ไหม root 36 มันสามารถถอดออกมาเป็น 6 ได้ ซึ่งเป็นเลขจำนวนเต็ม แสดงว่าอันเนี้ยเราสามารถวัดได้เป็นเลข 6 ดังนั้นคำตอบของเราเนี่ยจะต้องมีเลขนัยสำคัญเท่ากับค่าที่ใส่อยู่ใน square root ซึ่ง 36 นี้มีเลขนัยสำคัญ 2 ตำแหน่งคำตอบเราตอบ 6 ไม่ได้ เพราะว่า 6 จะมีนัยสำคัญแค่ตำแหน่งเดียว ข้อนี้เราต้องตอบเป็น 6.0 ก็จะมีนัยสำคัญเป็น 2 ตำแหน่งเท่ากับตัวเลขที่อยู่ในฟังก์ชัน square root จากนั้นมาดูข้อ 2 ข้อ 2 root 625 อันนี้ก็ถอดแล้วลงตัวเหมือนกัน นับได้เป็น 25 คูณ 25 แต่ตัวเลขที่ใส่อยู่ในฟังก์ชัน root คือ 625 มีนัยสำคัญ 3 ตำแหน่งคำตอบของเราก็ต้องตอบเลขนัยสำคัญ 3 ตำแหน่งด้วย ดังนั้นเราก็ต้องตอบ 25.0 ข้อ 2 ก็ถูกแล้ว จากนั้นมาดูข้อ 3 เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีความยาวด้านละ 2.1 เมตร อันนี้เราก็ตั้งตัวแปรเป็น L จะมีพื้นที่ 4.4 ตารางเมตร ก็ตั้งตัวแปรเป็น A พื้นที่เราสามารถหาได้จากสูตร A เท่ากับกว้างคูณยาวก็คือ L คูณ L ดังนั้นเราก็เอา 2.1 แทนเข้าไปแล้วคูณกันได้ 4.41 ตารางเมตร แต่การคูณกันนั้นผลลัพธ์ต้องมีเลขนัยสำคัญเท่ากับจำนวนเลขนัยสำคัญของตัวที่คูณกันหรือหารกันน้อยที่สุด ซึ่งณข้อนี้ก็คือ 2.1 จะมีเลขนัยสำคัญ 2 ตำแหน่งคำตอบของเราจึงต้องตอบ 4.4 โดย 1 ตัวนี้ก็ปัดลงไม่คิด ก็จะได้เลขนัยสำคัญ 2 ตำแหน่ง แสดงว่าข้อ 3 ก็ถูกแล้ว ข้อ 4 เขาบอกว่ามีคำตอบถูกมากกว่า 1 ข้อ เราก็ตอบข้อนี้แหละครับ เพราะว่ามันถูก 2 ข้อคือ 2 กับ 3